การทำงานของเครื่องทำน้ำอุ่นครับ เราจะมาดูไส้ในมันเป็นยังไง แล้วก็เปิดฝาออกมา เบเกอร์นะครับ มาเราลองเลย เสียบ เสียบปลั๊ก ปึ๊บ เบเกอร์ on ปึ๊บ อันนี้รูทางน้ำเข้านะครับ นี่ทางน้ำออก อ่า on ปุ๊บ เราเปิดน้ำเข้ามาปุ๊บ น้ำแบบ ปื้อขึ้นมา เข้านี่ ผ่าน ทำให้ความร้อน ฮีเตอร์ให้ความร้อนปุ๊บ แล้วก็ออกมาทางนี้นะครับ อ่า นี้เรา เปิด บิด ปิด ตัวนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ก็คือน้ำเข้ามาแล้วครับ เพราะว่าน้ำจะดัน ให้แม่เหล็ก ตรงนี้ ให้หน้าสัมผัส กัน ก็จะทำงานครบวงจร ปึ๊บ น้ำก็จะเข้า ปึ๊บ ร้อนแล้วก็ออกมาทางนี้ นี่ปิด แล้วก็ ประมาณนี้ครับ